ยกเมื่อกี้บาทเดียวเด้อพี่น้อง ยกทีเดียวเนาะ อันเยอะเลย เต็มเลย ตัวน้อยตัวใหญ่เด้อ ยกบาทเดียวเด้อนี่ เห็นบ่ ตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้ ยกทีเดียวเลยตัวนี้ ไม่ตายตอนยกนี่เบิ่ง เอาถุงมือมา ถ้ามันตัวใหญ่แล้วยกบ่ขึ้นครับ นี่มันตัวน้อย ดำสะดุ้งหักกับตัวใหญ่กว่านี้ บ่ได้เอาถุงมือมา ยาก ปักมือเด้อ ใหญ่ก็ได้ เต็มถังสีหน่อยแล้ว ยกทีเดียว อันนี้บาทเดียวเลยตัวนี้